เอาละฮะวันนี้ผมกับเพื่อนจะทำการสุ่มตัวละครและเล่นซ้ำกันทั้งทีม part ที่ สอง ความเดิมตอนที่แล้วเราสุ่มได้อิเนฟาดาเลียโรซาเลียและ Kirara และผลสุดท้ายพวกเราก็ได้ทำการเลือก Kirara ไปในตานี้
ถ้าเอาทั้ง save และ damage ได้อะอาจจะ Kirara
เคลียร์ละเคลียร์ละไปเคลียร์ละ
อ่ะน่าจะน่าจะ safe สุด
หลังจากพวกเราปรึกษากันว่าจะเลือก Kirara เนี่ยก็ไม่น่าเชื่อว่าบอสที่เราสุ่มได้จะเป็น
ปูเฮ้ยมึง
โอ้ โห
โอปู
แต่จะบอกว่าเราเราเลือกมาถูกตัวมากนะ
เนื่องจากบอสตาที่ สามค่อนข้างยากมากเราเลยจำเป็นต้องคุยแผนการอย่างละเอียดแล้วก็แบ่งหน้าที่ออกเป็น สามตำแหน่งด้วยกัน โดยจะมี Kirara สายเจนอนุธาตุสาย damage และสายมะเฟือง
ไปก่อนเลยเอ้ยโอเคเก้าเจ็ดโอ้เก้าเจ็ด
เออเอาเจ็ดเออเออไอ้เหี้ยเอาว่ะ
ไม่ดูดิอีดอกกันแดกกันเลย
แต่เล่นไปเล่นมาเราก็เกิดคำถามว่า เฮ้ย มึงสร้างมะเฟืองได้ไงวะ
น้ำน้
ทำไมมันเปียกอ่ะเมื่อกี้ก็เปียกชุ่ม
และไม่นานพวกเราก็ได้คำตอบ
กูกูเดานะเอ่อ Kirara มันแปะพืชใส่ตัวเองด้วยไงพอเหมือนกด E ปั๊บเฟืองเลยออกเลย
ำอ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อ
นี่ไงออกจริงด้วยไอ้เหี้ยเออมันแปะพืชใส่ตัวเองด้วย
เอาคือเราเอาตัวไปจุ่มน้ำแล้วก็
แล้วก็เดินเดินขึ้นมาแล้วก็
กด E
E ใส่อ่ะเออ
เมื่อกี้ได้เลยเออ
โอ้โห
และถึงแม้เราจะได้ทีมที่ตรงเงื่อนไขกับ mechanic บอสเนี่ย แต่ก็ต้องบอกเลยว่าปูตัวนี้เลือดโคตรเยอะ โอ้โห นี่ขนาดปรับคูณสิบอะเลือดยังแบบค่อยๆลดอะแต่ก็อย่างที่บอกกันไปแหละฮะ ใครที่อยากทำ challenge นี้ต้องมีเวลาและความอดทน
ไป
ตาย
เออ
ดิน้อยไปดับไปดิ
ตายครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาต้นมาต้น
เอ
เออโอเค
เออ
อ
กว่าจะตายโอ้โห
โอเค ในที่สุดก็เข้าสู่ตาที่สี่
เอียนซานซิกวิน
โอ้หนักเลยหนักเลยหกสองป่ะ
Xinagling
เตียงหลิงอ่ามีภาพ
ยี่สิบอ่ะมิสกิ
โอ้โห และดูสภาพแต่ละตัวละครแล้วทุกคนเห็นพ้องตรงกันว่าเราจะเลือกมิสกิ
โอเค
เตียงหลิงมีภาพกว่าเยอะ
อ่ะจบที่ Xinagling ไปให้เชามึง
ขออย่างเดียวไม่ลูกบาดไฟอีเขียวไม่ลูกบาดไฟ
อันนี้พูดถูกดาเนล่า
โอ้พระเจ้า
โอ้
โอ้โหปัดกันมันละมึง
โอ้
เรียกว่าทีมเราก็ยังมีบุญอยู่ที่ไม่ได้บอสต้านไฟ แต่ก็ยังได้บอสตำนานที่มีเลือดเป็นล้านอยู่ดี
แต่ damage damage โอเคเลยนะ damage โอเคนะ
ใช่โอเคเลยโอเคเลยสี่คน
โอ้โห
โอ
รุมกัน
มึงนึกว่ามาวิก้า
เคโอเค
ต้องบอกว่าทีม Xinagling ซีเป็นอะไรที่เล่นสบายมาก นอกจากจะช่วยกันฟื้นฟูพลังงานธาตุกงล้อ ulti ของ Xinagling ก็แทบขัดบอสได้ตลอดเวลา
มีคน advance ขึ้นไปข้างบนนะเรายังอยู่ข้างล่างกันสามคนโอ้โห
เออ มีหนีแล้วอย่างหนึ่งตอนนี้
ออนเซนบอกกูไปตบคนเดียว
โอ้โห และ Xinagling สี่ตกกันมันเลยฮะ อีกคนเห็นบอสอยู่ข้างบน อีกคนนึงเห็นบอสอยู่ข้างล่าง
โอ้โหมาอยู่
สงสัยจะเปลี่ยน
โอ้โห
พร้อมกัน
ที่นะว่าจะเปลี่ยนที่
โอ้โหวันนี้เราได้ตัวดีกับแบบแบบที่เหมาะสมกับบอสตลอดเลย
เอาเลย
จริงจริง
เออ
นั่นแหละฮะ และด้วยพลังแห่งดวงแล้วก็ปิดบอสตัวนี้ไปอย่างสวยงาม
เรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยครับผม
เออ
แวะถ่ายรูปเพื่อเป็นภาพประวัติศาสตร์กันสักนิดฮะ แต่ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเออ ในตาที่ห้าทุกคนก็เริ่มหวั่นๆแล้วว่าดวงจะตกหรือเปล่า
ลีเนตเออ
เน็ตเอาละเอาละ
และด้วยผลบุญที่ไม่สิ้นสุดของทีมเราทำให้แม้แต่สวรรค์ยังต้องแหวกทาง
ยี่สิบสามไป
Mualani
โมลานีเอาแล้วมึงมีคนเดียวอีกเก้าสองไป
ยังไง
Arlecchino
Arlecchino เฮ้ยเฮ้ย
เก้าเก้าอ่ะ
ไรเดน
ไรเด่นเฮ้ยไรเด่นก็ได้
อ่า
และไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้ ดี พี เอส ห้าดาวถึง สาม ตัวด้วยกัน โอ้โห เลือกยากมากๆค่ะสำหรับทีมนี้ แต่เพราะ Mualani และ Arlecchino เนี่ยมีกันไม่ครบ เราเลยจำเป็นต้องไปเลือกไรเดนแทน ทีมโคตรดีแต่บอสที่สุ่มได้
ห้าแล้วกัน
อืมมา
ก็คือแบบ
โอ้มากู
โอ้สบายเลย
และแน่นอนว่าทีมนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าแต่ละคนก็พร้อมทำ damage กันอย่างเต็มที่ ชิลจัดถึงขั้นร้องเพลงอะฮะ
บ้านเกิดเดียวกันแต่มองตา
อ่า
ทุกคนเตรียมนะ
กันก็เข้าใจอยู่
สาม สองหนึ่งเปิดเปิดไปไป
มา
ไปไปไป
โอ้โห
โอ้ต้องบอกเลยว่าทีมนี้ทั้ง damage ทั้งแสงสีเสียงทุกอย่างครบจริงๆฮะ
สามสองหนึ่งไปไปไป
ไป ไปไปโอ้เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
และด้วยพลังแห่งพระมหาไรเดนเราก็สามารถปิดตานี้ไปอย่างง่ายดายและ
เออ
เฮ้ยโอ้เดือนหนึ่งเหรอ
รวดเร็ว
โดนเลย
โอ้โหไอ้เขียวเลยหนึ่งทอดเออ
เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อจะโหดจะมันจะหาแค่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไป
วาเรต้าเคียาเรเร
ใครที่อยากรับชมก่อนสามารถรับชมได้ที่ช่อง
ไป โอเคยังไงดีเคอาหรือเลเซอร์
YouTube KomAroi